Thecompass by One World Tour เข็มทิศที่จะนำทุกท่านไปท่องเที่ยวทั่วทุกมุมโลก สำหรับ EP แรกนี้นะครับ เราจะมาท่องเที่ยวประเทศสวิตเซอร์แลนด์กัน สวิตเซอร์แลนด์ประเทศเล็กๆ ใจกลางทวีปยุโรป ประเทศนี้ตั้งอยู่บนเทือกเขาแอลป์นะฮะ เทือกเขาที่ใหญ่ที่สุดของทวีปยุโรปและมีความหลากหลายทางภูมิประเทศ นะฮะทั้งยอดเขาสูง ทุ่งหญ้าน้ำตก ทะเลสาบ และธารน้ำแข็งที่แทรกตัวอยู่ตามภูเขาสูงนะฮะ รวมทั้งหมู่บ้านชนบทที่กระจายตัวอยู่ไปตามเนินเขา ผู้คนล้วนเป็นมิตรนะครับ การเดินทางสะดวกสบายนะฮะ ก็ไม่แปลกใจเลยนะครับที่นักท่องเที่ยวนะฮะต่างตกหลุมรักประเทศนี้นะฮะ เราเริ่มต้นเที่ยวกันนะในรายการที่ทัวร์นี้นะฮะจากเมืองทิลาโนนะฮะซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศอิตาลีนะครับ สำหรับเมืองทิลาโนนะฮะเป็นเมืองเล็กๆที่เงียบสงบนะฮะมีแม่น้ำแอดดาไหลผ่านใจกลางเมืองนะครับนะแล้วก็กลางเมืองเนี่ยนะฮะจะมีวิหารของพระแม่มารีนะฮะวิหารสไตล์เรเนซองส์ที่สร้างขึ้นในปี 1505 นะฮะเป็นศาสนสถานที่สำคัญของเมืองทิลาโน ทิลาโนนะฮะเสมือนกับเป็นเส้นทางของรถไฟที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของยุโรปนั่นก็คือสายเบอร์นินาเอ็กเพรสนะครับเพื่อเดินทางข้ามเทือกเขาแอลป์นะฮะสู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์กันนะฮะสำหรับเบอร์นินาเอ็กเพรสเนี่ยนะฮะเป็น ขบวนรถไฟโรแมนติกของประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะครับแต่ว่าเป็นมรดกโลกที่ร่วมกันระหว่างประเทศสวิสและประเทศอิตาลีนะฮะในปี 2008 นะครับ นะรถไฟนะฮะอาจจะออกเดินทางจากเมืองทิลาโนนะฮะโดยข้ามสะพานบรูซิโอนะฮะซึ่งเป็นรูปทรงจะโค้งเป็นวงกลมเลยนะฮะแล้วก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นที่สุดนะของการสร้างทางรถไฟนะครับ รถไฟเนี่ยนะจะวิ่งเข้าสู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะฮะผ่านทุ่งหญ้าป่าสนนะครับไร่องุ่นที่ปลูกอยู่ตามเนินเขาทะเลสาบนะฮะแล้วก็หมู่บ้านชนบทหลายแห่งนะฮะ ทิวทัศน์ทั่วทั้งภูเขาและธารน้ำแข็งนั้นงดงามอย่างแท้จริงเลยนะครับ รถไฟเบอร์นินาเอ็กเพรสนะครับก็จะวิ่งข้ามเทือกเขาแอลป์นะฮะไปยังประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับจุดหมายปลายทางของเราก็จะอยู่ที่เมืองเซนต์มอริตนะครับสำหรับเมืองเซนต์มอริตนะครับนะเมืองนี้เนี่ยนะเป็นเมืองตากอากาศที่สำคัญของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เมืองเซนต์มอริตนะฮะตั้งอยู่ในหุบเขาแองกาดีนนะฮะซึ่งมีชื่อเสียงนะความงดงามของธรรมชาตินะฮะ ตัวเมืองเนี่ยจะอยู่ในระดับความสูงประมาณ 1,856 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะฮะ จากหลักฐานโบราณคดีนะพบว่ามีผู้คนมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่นะฮะตั้งแต่ 3,500 กว่าปีมาแล้วนะครับ ความสวยงามของหมู่บ้านนะฮะที่ตั้งอยู่กลางหุบเขาและป่าสนนะฮะมีทะเลสาบเล็กๆนะฮะอยู่เบื้องล่าง ทำให้หมู่บ้านเนี่ยนะค่อยๆพัฒนาจนกลายเป็น จากเมืองเกษตรกรรมนะฮะกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวไปจนกระทั่งในปัจจุบันนี้นะครับนะแล้วก็สำหรับ ที่เมืองเซนต์มอริตเนี่ยนะฮะได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวนะฮะถึง2ครั้งนะในปี 1928 และปี 1948 อีกด้วยนะครับ จากเมืองเซนต์มอริตนะครับเราจะเดินทางกันต่อด้วยรถไฟขบวนพิเศษ Glacier Express นะฮะ เป็นหนึ่งไอคอนนะครับที่สำคัญของการเดินทางท่องเที่ยวประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะฮะเมื่อมาสวิตแล้วถ้าเราไม่ได้นั่งรถไฟขบวนพิเศษ Glacier Express เนี่ยเสมือนว่ามาไม่ถึงนะครับสำหรับรถไฟขบวนนี้เนี่ยนะครับเป็นรถไฟที่สร้างขึ้นมา พิเศษเฉพาะเลยนะครับเนื่องจากว่าจะมี กระจกบานใหญ่ให้เราได้มองเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับเป็นรถไฟด่วนที่วิ่งช้าที่สุดในโลกนะฮะ รถไฟขบวนนี้นะครับจะผ่านอุโมงค์ถึง 91 แห่งนะครับและสะพานกว่า 291 แห่งด้วยกันนะฮะ รถไฟจะนำพาเราผ่านเมืองต่างๆที่สวยงามนะครับเทือกเขานะฮะแล้วก็เนินเขายอดเขาต่างๆนะครับรวมทั้งหุบเขานะฮะ เรียกได้ว่าวิวทิวทัศน์ตลอดเส้นทางที่เรานั่งรถไฟขบวนนี้นะฮะ8 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ทุกท่านจะรู้สึกเพลิดเพลินนะแบบว่า เหมือนกับเวลาเนี่ยมันผ่านไปเร็วมากเลยนะฮะ รถไฟ Glacier Express นะครับจะมาหยุดขบวนที่ปลายทางเมืองเซอร์แมทนะครับ เซอร์แมทนะฮะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับที่อยู่ในแคว้นวาเล่นะฮะ แล้วก็ตั้งอยู่บนเนินเขานะฮะที่มีความสูงประมาณ 1,620 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับทำให้มีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีนะฮะ สำหรับเมืองเซอร์แมทเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้เป็นเมืองปลอดมลพิษนะครับเนื่องจากจะไม่มีรถยนต์ที่ ใช้น้ำมันเข้ามาในเมืองนะฮะจะเป็นรถไฟฟ้าทั้งนั้นเลยนะครับ สำหรับเซอร์แมทเนี่ยนะฮะมีชื่อเสียงในฐานะภูเขาและสกีรีสอร์ทนะเนื่องจากบนเมืองเซอร์แมทเนี่ยนะจะเป็นจุดที่นักปีนเขานะฮะนิยมที่จะมาพิชิตยอดเขาแมทเทอร์ฮอร์นนะซึ่งเป็นยอดเขารูปทรงคล้ายๆพีระมิดนะฮะมีความสวยงามแล้วก็เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไปแล้วในปัจจุบันนี้นะครับข้างบนเซอร์แมทนะฮะจะเต็มไปด้วยร้านอาหารร้านช้อปปิ้งนะครับนะร้านนาฬิกาของที่ระลึกนะฮะร้านช็อกโกแลตคาเฟ่รวมถึงนะกิจกรรมที่เราสามารถจะไปใช้บริการได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการนั่งรถไฟขึ้นไปเที่ยวบนยอดเขาคอนแกตนะครับการนั่งกระเช้าขึ้นไปเที่ยวบนคายแมทเทอร์ฮอร์นนะฮะรวมถึงยอดเขาซูเนกานะครับก็สามารถที่จะขึ้นจากบน เมืองเซอร์แมทนี้ได้เลยนะครับการขึ้นไปบนเมืองเซอร์แมทเนี่ยนะฮะจะต้องใช้รถไฟเท่านั้นนะครับรถยนต์ไม่สามารถที่จะขึ้นไปบนเมืองนี้ได้นะฮะ
ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามเราใน EP ต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ